หวัดดีครับพี่น้อง หวัดดีพ่อตาแม่ตาปู่ย่าตายายรู้เล็กเล็กแดงทุกคนนะครับ วันนี้เรามาผัดเผ็ดนกกันแล้ว นกกระตานกกระตา เรามาผัดเผ็ดนะครับ อยู่ใจก็ไวก็ก็เลียตั้งตากันเลย ตั้งตาว่ำ เราตั้งตาเสร็จแล้วทีนี้ เราใส่นกลงไปก่อนผัดก่อนนะครับ ใส่ว่ำไปเลย นะครับ อืม เดี๋ยวก็ ผัดกันก่อน เดี๋ยวก็ใส่ไกลไปลงไปเลยใส่ไกลลงไปก่อนนะครับเพื่อดับกลิ่นคาว นกทุกชนิดนี่มันจะมีกลิ่นคาวเฉพาะตัวของมันนะครับ เราใส่ไกลลงไปก่อนทีนี้เราผัด ผัดเองนะครับ ทีนี้ เรายอดน้ำมันลงไปทั้งนิดนะครับ ไม่มาเนี่ย เราผัด อ่า หอมเคยหอมเคยเลยพี่น้อง เราผัด นกมีทุกเลยทีนี้ ใส่เครื่องแกงกับเคยเลยครับใส่ว่ำไปเลย ปัด ให้ข้าวกันนะครับ อ่า เริ่มนั่น อ่าทีนี้หยอดน้ำลงไปแล้วกิดปั้งเลยพี่น้อง อืม ปัดนะครับ อืม ปลาหมูกาปลาพี่น้อง นี่เรามาใส่รสดี ถึงกับปัด นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา สักนิดอืม ปัดไปเลย อ่าเทคนิคสำคัญพี่น้อง เกาะตา รับรองว่าร่อยนี่ อืม นี่ชุดตายได้เพื่อน ใบเปล่าใบกรูด ใส่ว่ำไปเลย อืม อืม ใบเปล่าใบกรูดเราใส่ตั้งใบไปเลย อืม ใช่หอมพี่น้องอ่าหอมปรุงนี่แหละ ครับก็เดี๋ยวว่าไม่กดติดตามที่นี้กว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่างนี้ทุกเลยตักใจตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาจิ้ม อืม อ่า จัดมันควินลงแล้วมันควินเน้นลงไอ้ว่ามันควินมันควินแน่ ไอ้ทุกเลยพี่น้องต้นนี้ จัดเรามาจิ้มกันเลยดิ อืม ใส่ว่ำไปเลย อืม หอมพี่น้องตึ้งกลางติด รสชาติกำลังพอดี ใส่ว่ำ อืม อืม ไฮ เร็วไวดังอะเลยพี่หนูป้าน